สวัสดีค่ะ พบกับมาดามณัชทางช่อง Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 เริ่มตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม เรามาถึงผู้ที่เกิดวันพุธกันแล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพุธการงาน การเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหม ตัวเลขนำโชคที่มาดามให้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ 78182 นะคะ มาดามขอออกตัวก่อนนะคะว่ามาดามยังไม่หายจากลองโควิดดีนะ อาจจะมีการกระแอมกระไอเกิดขึ้น อย่าดราม่ากันมานะคะ เพราะว่า คนอื่นเป็น 3 เดือนแต่มาดามเนี่ย 4 เดือนแล้วยังมีอาการอยู่แต่ว่ามันลดลงไปเยอะแล้วล่ะค่ะ บางทีก็อาจจะไม่มีการกระแอมเลยก็ได้ แต่ถ้ามันทนไม่ได้จริงๆ ก็ต้องมีออกมาบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เรามาดูเรื่องการงานกันนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันพุธโชคดีเลยทีเดียว การงานของคุณดีนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่ามีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้หญิง ใครที่ทำงานประจำอยู่ ก็อาจที่จะหัวหน้างานเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งเจ้านายที่เป็นผู้หญิงเนี่ย เขาจะเมตตาแอบช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณอย่างลับๆนะคะ ไม่เปิดเผย เพราะอาจที่ถ้าเปิดเผยขึ้นมา คุณอาจจะถูกอิจฉาถูกกลั่นแกล้งได้นะคะ แต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว เขาบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ส่งเสริมสนับสนุนโดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเช่นว่าคุณแม่ คุณป้า คุณยาย เพศแม่ทั้งหลายแหล่นี่แหละค่ะ เป็นคนคอยสนับสนุนส่งเสริมคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นพี่สาว หรืออาจจะเป็นคนที่รักใคร่เคารพนับถือกันที่เป็นผู้หญิงคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ แต่เป็นการช่วยเหลือแบบไม่ได้เปิดเผยนะคะ ช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังเดือดร้อนถึงจะช่วย แต่เรียกว่าทำให้ธุรกิจหน้าที่การงานของคุณก้าวหน้าไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนที่ทำงานประจำ มาดูถึงเรื่องการเงิน ถึงแม้การงานจะดีก็จริงนะคะ แต่การเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ เขาบอกว่ารับซ้ายจ่ายขวากันเลยทีเดียว ผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ย <coughs> ขออภัยนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ยเขาบอกว่ารายได้เข้ามาดีเลยนะ มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ มีโอกาสได้เงินก้อน แต่ว่ารายจ่ายเยอะ รับซ้ายจ่ายขวาอย่างที่มาดามบอกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรู้จักเก็บนะ รู้จักแยกบัญชีให้ดี ไม่งั้นคุณจะไม่เหลือเก็บเลยทีเดียว หมดไปกับคนที่คุณรักซะมากกว่านะคะ คนที่คุณรักในที่นี้ไม่ใช่ว่าคนรักแบบเชิงชู้สาวนะ ลูกหลานบริวารต่างๆก็ได้นะคะ คนที่เรารัก คนที่เราเป็นห่วงเป็นใยเราจะหมดไปกับตรงนั้นที่ปฏิเสธไม่ออก ก็เรียกว่า ให้ด้วยความเต็มอกเต็มใจนั่นแหละนะคะ แต่ว่ามันเลยทำให้เราเก็บเงินไม่อยู่ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้างสำหรับคนโสดก่อนเนอะ <coughs> คนโสดเขาบอกว่าจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่า หรือคนที่ดูเป็นคนที่มีคำพูดคำจา มีหลักการ มีความคิดความอ่านของการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่จะเป็นคนค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเผด็จการ หรือมีความเป็นผู้นำสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจที่จะไม่ชอบให้เราบงการชีวิตเขาไม่ชอบให้เราเข้าไปก้าวก่ายหรือไปสั่งอะไรสั่งการเขา แต่เขาเป็นคนชอบสั่งชอบบงการชีวิตเรา เพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาเก่งกว่า เขามีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะสำหรับคนโสดจะเจอคนประเภทนี้แต่เรียกว่าเขามีความเป็นอยู่ที่ดีสามารถดูแลและให้ความสะดวกสบายกับคุณได้แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าสองสิ่งไม่ค่อยกินกัน ไม่มีใครยอมใครนะคะ เพราะฉะนั้นนะมันจึงมีการกระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดเวลาลิ้นกับฟันนะคะ แต่ถามว่าเลิกกันไหมไม่ได้เรียกว่าเลิกกัน แต่ไม่ยอมกันมากกว่า ไอ้เรื่องที่เจอหน้ากันปุ๊บมันจะต้องมีการโต้วาทีกันเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือบางทีก็อาจจะไม่เล็กไม่น้อย ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมเงียบก็จะเป็นอันว่าจบลงได้ แต่ถ้าจะเถียงเอาชนะก็ต่างฝ่ายต่างจะเอาชนะกันนะ <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> มาดูเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเขาบอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ถ้าเป็นผู้หญิงก็ระวังทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมาก หรือว่าการที่ติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสมอง การเป็นอัลไซเมอร์ ความจำเริ่มเลอะเลือน หรือว่าความจำลดลงสำหรับใครที่50 อัพก็ควรที่จะไปตรวจบ้างก็จะดีนะคะ หมอเขาจะได้ให้ยา ที่มากินปรับเคมีในสมองทำให้เราไม่ต้องเป็นอัลไซเมอร์ <coughs> มาดูเรื่องโชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเนี่ยเขาบอกว่ามีโชคลาภนะ มีเกณฑ์ดวงการพนันขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะมีเกณฑ์มีโชคลาภ ถามว่าจะได้ลาภก้อนโตไหมก็มีเกณฑ์ได้ลาภก้อนโตได้นะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ เพราะฉะนั้นมาดามให้ตัวเลขนำโชค ถ้าใครมีเลขในใจอยู่แล้ว แล้วมันตรงกับเลขมาดามก็ไปจับคู่กันเอานะคะ ไปซื้อจับคู่กันดู เพราะว่ามาดามให้เป็นวิทยาทาน ไม่ได้เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ให้หวยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่ก็ตั้งใจที่จะทำให้นะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธแล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับมาดามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจมาดามจะได้จัดทำคลิปดีๆออกมา ป่วยอยู่ก็ยังพยายามที่จะอยากทำให้นะคะ แต่ถ้าเกิดห่างหายไปก็อาจจะติดงานนะคะ ช่วงนี้มีงานเข้ามาเยอะ ก็ต้องขออภัยด้วยถ้าหายไปซะนานเลยนะคะ ป่วยด้วยติดงานด้วย ก็จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ